มาตั้งนานเพิ่งเจอคริสตัล ครั้งแรกนะ ไปสำรวจรอบนอกตั้งนานโอเคคราวนี้มาสำรวจรอบในของ Stormterror Lair ซะหน่อยนะ ดูจุดนี้นะ ตอนออกของ Stormterror Lair รอบนอกรังมันเลย อ๋ออันนี้ได้2ชิ้นเลย เนี่ยก็ทางใต้ของ Stormterror Lair ข้างล่างตรงล่างรอบนอกกำแพงของ Lair เลยของรังมัน สิ่งที่ตามหาแล้วคริสตัล ช่าง ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้วล่ะ drop ทีละ1 2ตรงนี้ตะวันตกของ Stormterror Lair อ้าว โอ้ได้แค่หนึ่ง ทางเหนือของ Stormterror Lair นะ ทางเหนือของ Stormterror Lair เยอะนะแต่แค่มัน จุดละ1ละ2โอเคแต่ก็อยู่ห่างๆกันหน่อย แต่ก็ไม่ได้ไกลกันมากนะอยู่ทางตอนออกเฉียงเหนือของ Stormterror Lair อีกแล้ว เฮ้ยโนเอล นี่ทางตะวันตก เฉียงใต้ของ Stormterror Lair คริสตัลอีกแล้ว จุดนี้ทางทิศใต้ของ Stormterror Lair แถวนี้ก็เยอะนะทางใต้ของ Stormterror Lair ที่เป็นแบบ ชายผาตรงนี้นะครับใต้ไกลจากธรรม ทางทิศใต้ไกลจาก Stormterror Lair นะ ตามขอบผาตรงนี้นะไล่จากทิศใต้มานะ มาขอบนี้นะโอเค ไปต่อ รวดเร็วมาก จุดนี้ ตะวันตกเฉียงใต้จาก Stormterror Lair